อันนาวนะคะอืมตอนนี้เราก็อยู่ที่พระธาตุเชิงชุม รู้สึกไม่ค่อยอยากพูดเสียงดัง <laughs> แต่ว่าแดดกำลังสวยเลยทุกคน เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่พระธาตุเชิงชุม สกลนคร เฮ้ๆอืมเราถ่ายรูปกันไปแล้วไหว้พระกันไปแล้ว <laughs> so แบบ beautiful มาก คือแบบทุกคนแสงมันส่องแล้วแบบ now พระอาทิตย์คือแบบ เฮ้เฮ้อันนี้มันพ่อกับแม่เรานี่ โอ้ยมุมนี้ก็คือสวยอยู่เด้อ ปังค่ะ เรากลับมาที่กล้องเรา เอ้ย และนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวแรกนะคะ ที่เรามา เมื่อเรามาถึงสกลนครแล้วเราอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมที่แรก เฮ้ยทุกคนเราเห็นร้านขายเสื้อคามด้วยแหละ อยากไปดู ไม่เหมาะสมหรือเปล่า อุ๊ย ถ่ายกับพ่อกับแม่โคตรเท่ว่ะ แกล้งพ่อมากเลย นี่แล้วก็หันดื้อไปทำอะไรตรงนั้นลูก